ผมมีเคสเคสหนึ่งไหนพี่ดูหน่อย เขาขอตรวจรถผมนะแต่ว่าอยากตรวจฉี่ผมไม่แจ้งเหตุนะ ไม่แจ้งเหตุและดูนะถูกต้องไหมครับด่านผู้กำกับคำสั่งเขาว่าไงมั่ง อ่าเห็นพี่เขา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 เริ่มเบ่งใส่ผมละ อยากอยากอยากดูอยากดู เขาเริ่มเบ่งใส่ผมแล้วพี่ เดี๋ยวผมจอดให้เขาดูเลยนะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เวลากี่ทุ่ม อ่าผมดูนะเป็นหลักฐานเวลากี่ทุ่มอ่าเวลากี่ทุ่มเขาอยากดูรถไม่ได้บอกอยากตรวจฉี่นะ เขาไม่ได้แจ้งผมว่านะว่าอยากตรวจฉี่อยากดูรถ อ่านะครับช่วยดูด้วยนะครับ ถูกต้องไหม อย่าไม่ได้เดี๋ยวพี่พี่อะไรอะแล้วพี่เรียกผมทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมดูให้พี่พี่จะได้ไหมพี่จะได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่ใจเย็นไม่ต้องร้อนไม่ต้องร้อนผมอยู่ที่ทั้งคืนใจเย็นผมอยู่ทั้งคืนเลยโอเคอ่ะผมอยากดูว่าคำสั่งผบตรที่เป็นหัวหน้าพี่เขาทำถูกไหม
พี่เห็นพี่เห็นกล้องไหม ด่านเดียวสิบสี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะ
ไม่เป็นไรผมก็ถ้าพี่ทำถูก ผมผิดไหมเอาผมถามพี่ก่อนว่ามีกล้องผมทำผิดไหม
ครับ
พี่อยากตรวจผมไม่ตรวจและเฉื่อยเฉียด้วยไม่ขึ้นด้วยแล้วผมดู
โอเค ขอบคุณด้วยความร่วมมือ
ผมพูดตามคำสั่งผมพูดตามผบตร
ครับ ครับผม
พี่อธิบายเลยผมพูดตามผมให้ภาพมันฟ้องเอง
โอเคครับตามสบายเลยพี่ตามสบายเลย
โอเค อ่า ผมก็อยากดูเพราะว่าเมื่อวานน่ะเมื่อวานผมที่โนนแดงอ่ะออกมาจากด่านเลยชุดดำพี่ไปหาแล้วกันชุดดำมาทำร้ายผมด้วยแล้วมันเคสดังแล้วด้วย
ผมผมไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเพราะเจ้าหน้าที่จะอ้างว่า ผมไม่รู้ครับเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไงใหญ่ครับฟ้าไงเจ้าหน้าที่ต้องใหญ่ไง
เรียบร้อยยัง
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่จะถ้าพี่จะจับผมจับเลย
ไม่ใช่
ผมจะดูเพราะว่าพวกพี่เนี่ยผมเอง เนี่ยเมื่อกี้คนนี้ก็พูดอยู่
ผ่านแล้วครับพี่เชิญเลย
มันก็ไม่เมื่อกี้ผมขอความพี่รอนพี่อธิบายอะไรอ่ะผมจะดูก่อน
พี่ต้องการอะไรต้องการอะไรอ่ะ ไม่พี่ต้องการอะไร
ต้องการอะไรเพราะพี่เรียกผมเมื่อพี่เรียกผมนะพี่เรียกผมผมใช้สิทธิประชาชนเฉยๆผมฟังเยอะ
ที่เข้าไปในพื้นที่ทำงานเนี่ยเอาพี่ พี่ฟังผมก่อน พี่ฟังผมก่อน พี่ไม่ฟังใครพี่แบบนี้พี่
ผมฟังมาเยอะ นี่ครับตัวชีครับตัวชีเอาอีกแล้วครับนี่ตัวชีนี่อุปกรณ์เขานะ อุปกรณ์เขาคำสั่งผบตรครับ
ครับผมคำสั่งผบตร
อ่าท่านถ้าสั่งขี้มูกก็นะครับท่าน
พี่ไปถ่ายแบบนั้นอนาจารนะครับผมแจ้งข้อหาก่อนได้นะ
อ้าวผมเห็น
ตรงนั้นถ่ายไม่ได้ครับพี่เชิญเลยครับข้างหน้าเลยครับ
พี่พี่แจ้งเลยผมไม่ให้ถูกถูกลักษณะไหม
เชิญข้างหน้าเลยครับฝั่งนู้นมาอนาจารครับพี่
เอาอันอาจารย์เลยพี่เขาเห็นหน้าเขาที่ไหน
พื้นที่ทำงานครับพี่
เขาเห็นหน้าเขาที่ไหนเห็นข้างหลังเขาอะ ผมอะผมผมเจอหลายด่านแล้วโนนแดงโนนไทยโคราชโคราชกำแพงเพชรใต้หิ้วผมก็หิ้วแล้ว
ตรงนี้เรียบร้อยยัง
ผมก็ดูเฉยๆพี่เรียกผม อย่าไม่รู้ว่าที่ถามเขาดูดิ ตัวยัง ผมผมใช้สิทธิ์แค่นี้เองเพราะพี่เรียกผมไง
ได้ได้ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้ใช่ไหม พวกพี่บอกมาได้ไหม
ได้ ได้แต่อย่าลืมนะพี่มันมีพรบข้อมูลส่วนบุคคล
จับเลยจับจับอ่ะผมชอบอ่ะพี่ชื่อแจ้งชื่อก่อนจับผมได้
ผมสิบตำรวจตรีโกศินทร์ยาสุข
อ่าอ่ากินอะไรถูก
นะแต่
ฟังนะครับพี่ทนายพี่อะไรฟังนะ
มันมีพรบข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ถ้าเอาไปลงอย่างเงี้ยพี่มีคนด่าผมอย่างเงี้ยมันจะผิดหมิ่นประมาทเพราะผม
พอตอนนั้นผมถูกจับแล้วเมื่อเมื่อเมื่อวานผมก็
อันนี้ผมผมไม่ได้จับพี่เลยผมบอกไว้เฉยแต่การถ่ายคลิป
อ่าก็ก็เหมือนกัน
ไม่ไม่
อะไรพี่ต้องขออนุญาต
พี่ทำถูกก็คือทำถูกพี่ทำผิดก็แจ้งผมได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ถามแค่นี้ว่าตรงนี้มันจบยัง
โอเค
ผมจะดูเฉยๆผมขอดูให้จบก่อน
ได้ได้
อ่าหลักฐานนะครับ ผมผิด
ไม่ได้พี่
จับผมได้เลยอ่าเพราะผมใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ
อ่าเอาเลยตามที่พี่สบายใจ
ผมพูดตาม ผมพูดตามที่ผบตรท่านบอกมา
เออตามที่พี่สบายใจพี่พูดมาเลย
ถ้าพี่คิดว่าผมทำไม่ถูก
อ่า
ก็จับผมเดี๋ยวไปว่ากันชั้นศาล
จะไปจับพี่ทำเรื่องอะไรล่ะ
เพราะผมขนาดผมไม่เอาเรื่องที่โนนแดงก็บุญแล้วพอผมพูดปั๊บ
ไม่ได้เกี่ยวผมพูดถึงที่
มันคนละที่กันพี่
อ่าเห็นไหมเนี่ยคำคำนี้คำนี้มันตำรวจไหม
นี่อย่าไปอ้างคนอื่น ผมพูดถึง
พี่
มันตำรวจไหม
ผมไม่รู้ด้วยกับเขาพี่ผมตำรวจสองแสนกว่าคนผมจะรู้หมดไหมว่าทุกคนเป็นยังไงพี่
ก็ถูกแล้วผมจะรู้ว่าตำรวจไหนดีไม่ดีตอนนี้ตอนนี้พวกพี่เรียกผม
อ่าโอเค ใช่ครับ
ที่นี่มันจบยังผมถามแค่นี้
ผมถามว่าอ่าพี่เห็นไหมแต่พี่คิดว่าตำรวจผมก็สิทธิ์ของผมพี่เรียกผมใช่ไหม
ไม่ต้องพูดแล้ว
มีอะไรมีอะไร
มีอะไร
ครับเองมีอะไร
ก็ผมมาดูด่านเฉยๆเมื่อเรียกผมผมดูได้ไหม
ดูได้พี่แต่แต่ผมอธิบายอย่างนี้
ดูได้แต่ห้ามถ่ายขอเดียว
มันมันถ่ายไม่ได้ถ้าไม่ถ่าย
คือเป็นห้าชุด
ก็พี่ไปจับผมเลยถ้าผมถ่ายไม่ได้ผมเห็นพบตรบอกถ่ายได้
ถ่ายได้ครับแต่พี่เอาไปลงอ่ะแต่ถ้า
ถ่ายได้แต่เขาออกมันจะมีเหตุ
ก็นี่ผมไลฟ์สดเลยเขาเม้นพี่ก็จัดการ
มีคนมาคอมเมนต์
เราจะไปไล่ทำไม
ได้เลย
ถ้าคอมเมนต์เนี่ย
ไล่ไปทำไม
ผมอยากรู้ว่าพี่ทำถูกไหม
ถูกไหมป้ายเขามีหมดมี
อ่ะก็นี่ไงก็ผมให้เขามีคนดูอยู่เนี่ยว่าถูกไหมมีคนดูอยู่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนดู
เออ เองลูกน้องใคร
ผมไม่ได้ลูกคอน้องใครหรอกผมทำไม่ถูกแค่นั้นเอง
เออ
พอแล้วพวกน้องพอพอเอาเลยพี่ทำไป
เออ
อ่า
เลยตรวจไปเลย
อ่าผมดูแค่เนี้ยเนี่ยนะครับดูนะดูนะดูนะดูดูเจ้าหน้าที่ทำนะครับดู ดูนะนี่นี่ที่พึ่งของประชาชนนะครับ นี่คือที่พึ่งของประชาชน
เขาได้ทำอะไรเอง
แล้วผมว่าคุณเรียกผมตรวจฉี่ผมไม่ตรวจไหมล่ะ ถ้าถ้าถ้าพวกพี่ไม่เรียกผมก็พวกพี่แจ้งผมว่าจะดูรถผมนะคนนู้นน่ะถามผมว่ารถผมมีอะไรผมบอกเอาทีวีมา คุณฟังผมนะใต้ตำรวจเขาบอกผมว่าทุกอะไรมาเขาไม่ได้บอกจะตรวจฉี่ผม ผมให้ดูรถคุณเชื่อไหมแล้วนี่รถไม่ตรวจฉี่อ่ะ
เอาตรวจก็ไม่ตรวจเขาคนตรวจ
แล้วคุณถามว่าจะตรวจฉี่หรือจะตรวจรถ
เออเขาตรวจหมดนั่นแหละ
ตอบมา แล้วไม่บอกเลยมีเหตุมีเหตุแจ้งผมยังอ่ะ
เอ้ามันไม่มีเหตุ
มีเหตุอะไรเอาแจ้งผมมาว่าผมมีเหตุอะไรต้องตรวจฉี่ แจ้งผมว่าเหตุที่น่าสงสัยผมอะไร
มันด่านอะไรนี่อ่านดู
คุณอ่านดูอ่านยาเสพติดแล้วผมมีเหตุอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีเหตุ
คุณแจ้งเหตุก่อนดิ
เอาพี่โอเคโอเคพี่
เออ
คุณต้องแจ้งเหตุก่อนดิ
จะตรวจ พี่จะตรวจสอบก็ตรวจสอบไปเถอะ
อ่าเพราะคุณไม่แจ้งเหตุเลยอ่ะคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณทำเลยก็ทำเลยอ่ะ
เขาตรวจไหม ไปไปไปขึ้นรถไป
เนี่ย ผมดูก่อนแล้วผมขึ้นเองอ่ะ อ๋อ เวลานี่กับประชาชนเก่ง กันจังว่ะ เก่งกันนี่ไงครับเนี่ยใครใครเป็นพี่ทนายนะเดินทางมาไปพี่ เนี่ยเนี่ยคนที่เขามันอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย ผมว่าผมจะไม่แล้วนะผมว่าผมจะไม่แล้วนะ ดูนะครับใครนะครับ เขาบอกว่าขอตรวจรถแต่รถผมไม่ได้ดูสักแอะหนึ่ง พอผมลงมาปุ๊บบอกให้ผมไปตรวจฉี่ผมไปตรวจฉี่แล้วไหนคุณอยากตรวจรถคุณเป็นตำรวจคุณอยากตรวจรถตรวจฉี่แล้ว ผมถามแค่เนี่ยผบตร ที่ท่านออกคำสั่งมันนักหนาน่ะคุณว่าถูกไหมเนี่ยดูดูเนี่ยมีแค่ไหนเนี่ยดูนี่มีแค่ไหนเนี่ยคำสั่งคุณคุณจะสั่งไงผบตร มาดูลูกน้องคุณบ้างดิแล้วใช้คำวาจากับประชาชนอ่ะบอกถามอะไรตรวจอะไรพี่ตรวจรถไหนอ่ะใครใครเสนอหน้ามาดูรถผมแล้วคนไหมให้ผมไปตรวจฉี่อ่ะ โผล่หัวมาแล้วคนที่ผมหยิบกุญแจมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกุญแจผมจะไขตู้ให้ดูเนี่ยแล้วไม่มีใครมาดูไหมตู้ผมอ่ะ ใครมาดูตู้ผม
เดี๋ยวผมดูให้มา
อ่ะ คุณอย่ามาใช้คำสั่งคุณกินภาษีประชาชนตำรวจ เมื่อวานที่ที่โนนแดงอ่ะเอาชายชุดดำมาตีผมอยู่แล้ว คุณไม่รู้สิเพราะเป็นพวกเดียวกันไง
ผมสองแสนกว่าคนผมจะรู้ได้ไงก็ทำอะไร
คุณเป็นตำรวจไหมลูกก็เป็นตำรวจไหม
พี่เป็นประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนรู้ไหมแต่ละคนก็ทำอะไรมั่ง
เอาแล้วใช่นี่ผมให้ความร่วมมือคุณไหม
โอเคขอบคุณมากครับ
แล้วผมผมมีวาจากล่าวกล่าวกล่าวไร
ไม่มีเลยพี่พี่ดีมาก
แล้วเรื่องนี้
พี่ไม่ได้หมิ่นประมาทเลย
คุณแค่ขอความร่วมมือจะดูรถผมให้คุณดูรถแต่คุณไม่ให้ดูคุณไม่ดูสักคนหนึ่งคุณให้ผมไปตรวจฉี่
ครับ
ใครผิด
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมไม่ได้คุยกับพี่พี่อย่าชี้หน้าผมครับขอร้อง
ผมบอกคุณนู่น
ผมก็คุยกับพี่ดีๆครับ
วันนี้คุณดีไง
ครับผมก็คุยกับพี่ดีๆแหละผมก็ไม่
แล้วลงมาผมใช้วาจาแรงไหม
พี่พูดดีเลย แล้วผมก็พูดดีกับพี่ด้วยพี่โอเคไหม
อ่าแล้วแล้วที่ข้างในข้างในที่ยศเท่าพี่ไหมหรือเท่าใคร
ผมไม่ทราบเหมือนกันพี่
แล้วทำไมใช้วาจาอย่างนั้นอ่ะ
โอเคพี่ถนอม
พวกคุณเรียนโรงเรียนนายร้อยจปรมานะครับโรงเรียนอันทรงเกียรติมีเกียรติมีหน้ามีตาในสังคมไม่ใช่อย่างกับผม
เดี๋ยวคุณพี่ตั้งสติ
เอาพี่อย่ามาเสียเวลาตรงนี้เลย
โอเค โอเคโอเคขอบคุณมากแต่จปรเนี่ยมันเป็นของนายร้อยทหารบกเขา
จบแล้ว เออ มันจบตรงนี้ก็ให้มันจบไป
ตำรวจเขามีแต่โรงเรียนนายร้อย
แม่ ผมจะบอกให้พวกพี่นะผมแนะนำบอกให้พี่ตาแจ้งนะตำรวจมีกี่คนผมไม่รู้หรอกผมโดนทั้งหิ้วผมโดนทั้งทุกอย่างผมจำเป็นไหมที่ผมต้องกลัวพวกคุณน่ะ
ผมผม
ในการที่คุณ
ผมไม่รู้หรอกพี่พี่
ก็ผมเจอมากับตัวคุณไปหาผมได้เลยผมอยู่ตรงไหนมั่งอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จะกล่าวอ้างก็กล่าวอ้างไปเลย
ผมกล่าวอ้างให้ผมติดคุกทำไมพี่จำไว้นะไม่มีประชาชนคนไหนบ้าไปใกล้กับตำรวจหรอกถ้าเขาทำถูกอ่ะ
ครับพี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่าพี่ก็พูดได้แค่นี้ไง ถ้าพี่โอเคอ่ะพี่ทำถูกพี่ทำเลยผมก็ไม่ได้ว่า
สวัสดีครับตรวจสอบใบยักษ์
แต่การที่คุณมาแหกปากว่าประชาชนน่ะมันใช่เหรอ คุณมาแหกปากด่าประชาชนเนี่ย ถูกมาเป็นห่วงผมผมผ่านมากี่ด่านแล้วประเทศไทยอ่ะ เนี่ยผมเอาลูกกุญแจมาให้ดูเนี่ยครับเนี่ยกุญแจจะกุญแจจะไขตู้เนี่ย ไม่ไขอ่ะ ไม่ไขตู้อ่ะ ไม่ดูตู้อ่ะ ให้ผมไปตรวจฉี่อ่ะ พอตรวจฉี่ปุ๊บ เหตุผมก็ไม่แจ้งว่าผมน่าสงสัยอะไรยังไงไม่ แจ้งเลย ไม่แจ้งอะไรผมสักอย่างหนึ่ง เออไม่แจ้งอะไรผมสักอย่างหนึ่ง เนี่ย ดู รถตำรวจเนี่ยเห็นไหม มีป้ายอะไรบ้างไหมเนี่ยเห็นไหม เอาใครใครดูนะครับว่าทำถูกไหมเอา เนี่ย ดูดิ ไหนรถเช่าภักดีชุมพล อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมีมีม้วนๆอยู่เนี่ยถ้าเป็นประชาชนทำอ่ะผิดไหม เป็นประชาชนทำผิดไหม ประชาชนแค่หายใจก็ผิดแล้วพวกพวกพี่น้องประชาชนเอ๋ยตื่นกันได้แล้ว เนี่ยเห็นไหม พวกเขานั่งยิ้มกันทุกคนไอ้โง่กูไม่มีใครทำอะไรกูได้ทีมงานกูใหญ่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยป้ายม้วนเนี่ยถ้าเป็นพวกผมมาโดนแล้ว เนี่ย ถ้าเป็นพวกผมมาโดนแล้วเป็นประชาชนขี่ผ่านเนี่ยใบขับขี่ขาครึ่งวันก็จะจับแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูเอาเนี่ยครับดูนี่ก็รถใครจอดในด่านเนี่ยเอาดูดูให้หมดเลยเอา เอาดู เนี่ย เห็นไหม มีไหมครับมีอะไรไหมครับมีป้ายพรบมีภาษีไหมเนี่ย มีป้ายมีพรบมีภาษีไหม ผิดไหม อ่ามาแล้วเนี่ยมามาอีกแล้วเนี่ยมาอีกแล้วเรียกมาแล้ว เนี่ยเห็นไหม หาว่าเราปวดดงปวดด่านเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับมีอยู่แค่เนี้ย เนี่ยมาอีกแล้วเรียกมาอีกแล้วเนี่ยน่าจะใช่แล้ว เมื่อกี้ไม่มาเมื่อกี้มาน่าจะวอมาแล้ว พอเนี่ยครับบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยป้ายทะเบียนเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูเนี่ยอ่ะ ใครแคปชื่อไว้นะครับแคปเลย แคปให้ผมทีวันนี้ผมให้ความร่วมมือแล้วนะฉี่ผมตัวแล้วนะโอเคแล้วนะ อ่าแต่เขาขอดูรถนะผมเอาลูกเจมานี่เป็นหลักฐานนะจะไขตู้นะ แต่ไม่มีไขไขตู้นะ แล้วนี่วอมาแล้วเหมือนชายชุดดำวันนั้นเลย วอมาแล้ว แล้วรถตรงนู้นก็ป้ายภาษีก็ม้วนว่ะ ไอ้คันนู้นก็ไม่เห็นมีเลย แล้วข้างในนู้นก็ใช้วาจากับประชาชนอย่างหนักเลย แล้วผมเสียภาษีทำไมครับเนี่ย ผมเสียทำไมเนี่ย วันนั้นชายชุดดำใครไปดูนะครับใครที่ได้ดูที่โนนแดงอ่ะผมพูดอย่างเงี้ยแล้วเอาชายชุดดำมา แล้วเจ้าหน้าที่ไม่ห้ามสักคนหนึ่ง ไม่ห้ามสักคนหนึ่ง อ้าวให้ชายชุดดำมามาแบบทำท่าใส่ผมเลยให้ชายชุดดำมาทำท่าใส่ผมเลย ผมว่าผมจะไม่ไล่แล้วนะ พอเราไล่ก็อ้างว่าเราปวดปวนด่านอ้างว่าเราปวนด่าน ก็คุณเรียกผมอ่ะแล้วคุณอยากดูตู้รถผมอ่ะผมจอดให้ดูตู้คุณไม่ดูตู้อ่ะ แล้วเนี่ย วอบอกกันหมดแล้ว แต่ว่าถ้าผมเป็นอะไรนะครับ ภักดีชุมพลตรงนี้รับผิดชอบ ผมไม่ได้กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ได้เล่นยาเสพติด ผมเป็นอะไรภักดีชุมพลนะครับผมให้ใครแคปแคปภาพไว้ด้วยนะครับตรงเนี้ย เพราะว่าผมผมหลายเคสแล้วเคสล่าสุดนี่ก็หิ้วผมทิ้งแล้วแต่ผมสะบัดตัวมาได้ ผมว่าผมยังไม่ดำเนินการถึงถึงไอไอ ไอที่ด่าที่กรุงเทพแล้ว ช่วยแคปให้ผมหน่อยเผื่อผมเป็นอะไรขึ้นมาจะได้ ผมไม่มีศัตรูที่ไหนนะครับนอกจากตรงเนี้ย ช่วยแคปให้ผมหน่อย ผมผมไม่มีศัตรูเลยผมบอกตรงๆไม่ว่าคนที่คนดีหรืออะไรผมไม่มีศัตรูเลยมีก็คือเจ้าหน้าที่ที่ว่าพอผมทำนี่แหละเมื่อวานก็ยังเรียกมาเลย เพราะผมไม่มีศัตรูที่ไหนมั่นใจได้ เนี่ยครับ อ่ะดูนะ แล้วเขาบอกว่ามีกล้องก็กล้องนี้ก็เป็นหลักฐานแหละผมก็ได้รู้ว่าว่าว่าผมทำอะไรมั่ง เนี่ย เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย อ่ะนะครับช้าๆนะเนี่ย เนี่ย ถูกต้องไหมครับคำสั่งผบตร ผมว่าผมเลิกงานนี้ผมได้เข้ากรุงเทพแน่ผมอยากจะไปหาท่านแล้วกัน ผมก็อยากรู้ว่าท่านมีน้ำยาแค่ไหนในการบังคับบัญชาลูกน้องท่าน ท่านบอกว่ายังไงอะคำสั่งที่ออกมาใหม่ๆอะสั่งว่ายังไงอะ ไปทบทวนดูท่าน อย่าปล่อยให้เป็นภาระของประชาชนเลย กินภาษีครับมีหน้ามีตาในสังคมลูกเมียโอ้โหสบายเลย พวกผมกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตังค์ยืนยืนขับรถขับรากว่าจะได้ เดินทางปลอดภัยพี่ กว่าจะได้แต่ละบาทพวกเขาโอ้โหหน้าตาตำแหน่งใหญ่โตสวัสดิการพร้อมรถยนต์ฟรีขี่ฟรีรถหลวงรถหรูฟรีไม่ต้องมีใครเดือดร้อนแต่พวกผมเนี่ยล้มตายไปมีถามว่ามีใครมายืนดูผมไหมไม่มี หน้าตาญาติพี่น้องน้ำหน้าถือตาแต่พวกผมเนี่ยโห สวัสดีครับท่าน แล้วทุกคนให้ความยอมรับนับถือหมดเลยผมผมไม่ได้หาเรื่องเลยแหละ เรียกผมเองผมก็ให้ความร่วมมือเนี่ย แล้วคนนั้นน่ะยศอะไรก็ไม่รู้มาตะเบงตะคอกใส่อะไรผมอ่ะ แล้วคุณเรียกผมอ่ะ แล้วถึงที่คุณเรียกคุณบอกว่าดูตู้อ่ะ แล้วไม่เห็นมีใครมาถามตู้เลยพอผมลงปั๊บให้ผมไปตรวจฉี่อ่ะ ถูกไหมครับท่าน <laughs> ท่านชื่ออะไรแจ้งชื่อเลยผมได้รู้ว่าชื่ออะไรมั่ง เป็นอะไรก็เรียกผมทำไมเรียกผมจะดูตู้แต่ไม่มีใครดูสักคนหนึ่ง เลยผมไปตรวจฉี่เลยถามอะไรก็ไม่ตอบให้ผมไปตรวจฉี่ผมก็ตรวจให้และตรวจและผ่านแล้วด้วย
อ่านแล้วเป็นอะไร
เป็นอะไรผมอยากดูว่าทำไมท่านถึงไม่ดูตู้ผมอยากอยากตรวจฉี่ทำไมไม่แจ้งว่าอยากตรวจฉี่อ่ะ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ทำไม่ถูกเลยครับเฮ้ยน้องพี่ตรวจฉี่เองดิอ่ะตรวจฉี่ผมตรวจฉี่นี่น้องพี่อยากดูตู้อ่ะ แล้วไหนดูอ่ะ แค่นี้พี่ก็ผิดแล้ว แล้วพี่จะให้ประชาชนทำถูกได้ไงอ่ะ ผิดพี่บอกอยากดูตู้ไม่เห็นมีใครดูให้ผมไปตรวจฉี่ผมถามเหตุผลตรวจฉี่ก็ไม่บอก พี่อย่าลืมนะพี่มีดาวนะพี่มีหน้าตานะ พี่อบรมชั้นสูงมานะพี่ต้องรู้ว่าพี่ทำถูกหรือผิด ไม่ใช่พี่จะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วคืออ้างได้หมดว่าเฮ้ยฉันฉันใหญ่นะพ่อแม่เทวดาฉันต้องใหญ่นะไม่ใช่นะพี่
เอาความสบายใจตรงนี้ไม่เป็นไรจ้ะ พี่ตรวจเรียบร้อยแล้วพี่ความร่วมมือดีขอบคุณมาก พี่จะไลฟ์สดก็ไลฟ์ไปเลย
ผมไล่อยู่เนี่ยคนสี่สี่ห้าหกสิบคนแล้ว
ครับครับ ถ่ายไปเลย
พอผมรู้ไงพี่ไม่ต้องอ้างอ่ะผมดึงใกล้ๆพี่ขอโทษนะครับอ่ะผมขอขอดูกล้องหน้าด้วยความเคารพนะพี่ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะพี่ก็ไม่มีใครทำอะไรพี่ได้ใช่ไหม ถึงพี่ได้พูดอะทำไปเถอะไงแม้แต่ผบตรพี่ยังยังไม่กลัวท่านเลย แม่เพราะเพราะผมทำอยู่แล้วเพราะผมทำให้มันถูกต้อง พี่รู้ไงว่ามันไม่มีใครทำอะไรพวกพี่ได้ไง พี่ถึงได้ให้พวกผมทำอย่างนี้ไง เราก็ต้องรวมกลุ่มกันนะครับไอคนที่เห็นว่าไม่ถูกต้องอะรวมไปกรุงเทพสักทีก็ได้หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยยศระดับมีดาวอะเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเขาบอกไปเลยเขาไม่กลัวไง เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นภูมิต้านทานกันหมดแล้วเขาไม่กลัว เพราะคำสั่งท่านผบตรออกมาตั้งเท่าไหร่แล้ว ผมก็ฟังข่าวอยู่ ฟังข่าวอยู่หมดเลยแล้ว เมืองประเทศไทยแลนด์นะพี่ผมบอกนะ ด่านแม่พริกพี่วอกันดูผมก็ไปมา ทั่วทั่วมาแหละหมองขามผมก็ไปสาวทุ่งสามหมอผมก็ไป พอกันหมดเลยแบบเนี้ยทรงเดียวกันหมดเลยสเต็ปเดียวกันหมดเลยพี่ไม่ต้องอ้างพี่ก็ มุมของพี่ผมก็มุมของที่เห็นความจริง มุมเดียวกันแต่พี่ไม่ต้องอ้างตำรวจสองสามพันไม่ต้องบอกผมก็คนเรียนหนังสือ แต่แค่ว่าพี่เรียนมากกว่าผมหน่อยนึงแค่นั้นแหละพี่ก็มีช่องโหว่ช่องโหว่ช่องโหว่พี่ก็อ้าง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 ไปผมพูดตามภาษาชาวบ้าน ถูกไหม ผมพูดตามภาษาชาวบ้าน พี่เรียนระดับปตรีปโทผมเห็นเมื่อก่อนอ่าพี่นายตำรวจอะไรออกข่าวอ่ะดูถูกประชาชนหน่อยผมจบปตรีวะหมายความว่าปหกจดจุดไฟไม่ติดหรือไงจุดไฟแช็กไม่ติดหรือไงต้องปตรีอย่างเดียวไง อ๋อคือปตรีจุดไฟแช็กติดปหกจุดไม่ติดใช่ไหม คือดูถูกประชาชนไปพี่พอคุณเป็นเจ้าหน้าที่เรียนมาสูงอะไรคุณก็อ้างไปเรื่อยพออ้างไปเรื่อยปั๊บคุณบิดเบือนข้อกฎหมายปั๊บประชาชนคนไม่รู้คุณก็เอาอย่างเงี้ย ก็ผมว่าตามจริงคุณไม่กลัวคุณคุณไม่ต้องมาก็ได้กับฟังผมก็ได้ผมพูดให้เขาที่คุณอยากฟังฟังเพราะคุณคิดอยู่แล้วว่าไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ก็พี่ทำไปดิพี่ก็ทำ ไปเลยพี่ทำถูกผมก็ดูแค่เนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมผมดูแค่เนี้ย แล้วผมก็ไปแล้ว อ่ะผมดูว่ามันถูกต้อง